ไปเที่ยวกันนะ สิบห้าถึงสิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
เพราะเมืองไทยน่ารัก เราอยากชวนคนที่เรารักไปเที่ยว
ไม่ว่าจะเที่ยวที่ไหนก็ใช่หมดเลย แบบนี้จะไม่ให้รักได้ยังไง เมืองไทยน่ารักจังเลยครับ สุขทันทีทุกทีเลยครับ อยากจะชวนคนที่เรารัก ไปเที่ยวเมืองไทย เมืองไทยน่ารักเกินไปครับ ยิ่งได้ไปกับคนที่รัก ลองไปแล้วจะรู้ อยากไปเที่ยวทุกวันเลย เมืองไทยน่ารักจังเลยครับ สุขทันทีทุกทีเลยครับ อยากจะชวนคนที่เรารัก ไปเที่ยวเมืองไทย เมืองไทยน่ารักเกินไปครับ ยิ่งได้ไปกับคนที่รัก ลองไปแล้วจะรู้ อยากไปเที่ยวทุกวันเลย
ชวนใครก็ได้ที่คุณรัก ออกไปรักเมืองไทย
เมืองไทยน่ารักจังเลยครับ สุขทันทีทุกทีเลยครับ อยากจะชวนคนที่เรารัก
ออกไปเที่ยว ไปสร้างสิ่งดีๆให้โลก
เมืองไทย
และสร้างความทรงจำดีๆให้กันและกัน
ครับ ยิ่งได้ไปกับคนที่รัก ลองไปแล้วจะรู้ อยากไปเที่ยวทุกวันเลย
สุขทันทีที่เที่ยวไทย